เมื่อแม่ชีสาวเก็บกดไม่อยากถือศีลแล้ว เธอจึงมาระบายกับคนงานในคอนแวนต์ สวัสดีครับพวกเรา Karun studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า The Little Hours สองพันสิบเจ็ด แม่ชีร่านรัก ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ หนังเริ่มเรื่องมาที่นักบวชหญิงที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่คอนแวนต์แห่งนี้เพื่ออุทิศตนให้แก่ศาสนา โดยตัวละครหลักของเราจะมีซิสเตอร์อยู่สามคนก็คือออเลสซานดา จีเนรา และเฟอร์นันดา คนแรกนันดานั้นได้มีนิสัยห้าวหยาบคายและชอบหาเรื่องคนอื่นไปทั่วส่วนจีเนราก็เป็นคนบ้าบ้าบอบอ ซึ่งต่างกับคนสุดท้ายก็คือออเลสที่ดูนิ่งเงียบและดูเหมือนจะสงบมากที่สุดโดยเราจะเรียกออเลสว่านางเอกนะครับ นางเอกนั้นมีท่าทีที่เบื่อกับการบวชเพราะตัวเองนั้นอยากจะออกจากการเป็นซิสเตอร์เพราะเธออยากจะแต่งงานและสร้างครอบครัว แต่พ่อของเธอก็ยังขอให้เธอเป็นซิสเตอร์ต่อไปซึ่งนั่นทำให้เธอเบื่อที่ใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ส่วนนันด้าและจีเนเห็นดังนั้นพวกเธอก็อยากรู้อยากเห็นแล้วไปถามว่าเธอนั้นเป็นอะไร และในขณะที่พวกเธอทั้งสามกำลังเดินอยู่ด้วยกันก็มีคนงานของที่คอนแวนต์มองพวกเธอและยิ้มให้ นันด้าก็เลยด่าคนงานหาว่าเขาเป็นโรคจิตแล้วจีเนก็ด่าเขาไปด้วยนางเอกที่เก็บกดจากการที่เธอถูกพ่อบังคับเธอก็เลยระบายอารมณ์ด่าด้วยอีกคน และถึงเข้าไปทำร้ายเลยทีเดียวซึ่งในภายหลังคนงานก็มาบอกกับหลวงพ่อว่าเขาจะขอลาออกเนื่องจากเขาทนกับซิสเตอร์ทั้งสามคนไม่ไหวแล้ว หลวงพ่อจึงต้องทำงานแทนคนงานโดยการเอาผ้าของซิสเตอร์ไปขายที่ตลาด ตัดภาพมาที่ชายหนุ่มเขาชื่อว่ามาเซโต โดยเราจะเรียกว่าพระเอกนะครับ พระเอกเป็นแค่คนรับใช้ในวัง ตกดึกพระเอกที่กำลังเล่นชู้กับเมียของขุนนางซึ่งในระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงว่ามีคนกำลังเดินมาพระเอกก็เลยกระโดดหนีออกทางหน้าต่างไป ขุนนางเห็นว่าน่าจะเป็นหนึ่งในคนงานแน่ๆ และขุนนางก็เดินเข้าไปเช็คที่โรงนอนของคนงานในห้องนั้นมันมืดมากมองไม่เห็นว่าใครเป็นใคร ขุนนางก็เลยใช้วิธีจับหน้าอกเช็คการเต้นของหัวใจ ซึ่งพระเอกหัวใจนั้นเต้นแรงมากเพราะเขาเพิ่งจะวิ่งกลับมานั้นเอง ขุนนางก็เลยใช้มีดตัดผมของเขาออกเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าใครนอนกับเมียของเขาจากผมที่โดนตัดเมื่อคืน พอขุนนางออกไปพระเอกก็เลยไปตัดผมของทุกคนในโรงนอนทำให้ในตอนเช้าขุนนางไม่รู้ว่าใครเป็นคนเล่นชู้กับเมียของเขา หลังจากนั้นในระหว่างที่ขุนนางกำลังกินข้าวอยู่เขาก็พูดขู่เมียของเขาแต่เธอก็ไม่ได้กลัวแถมบอกอีกด้วยว่าเธอจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ในระหว่างที่พระเอกกำลังทำงานอยู่เมียของขุนนางก็พยายามที่จะมาร่วมรักกับเขาซึ่งพระเอกก็พยายามห้ามแล้วว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเห็นแต่เธอก็ยังไม่ฟัง และแล้วพระเอกเขาก็เห็นว่าขุนนางกำลังมองดูพวกเขาอยู่พระเอกก็เลยต้องรีบหนี วิ่งหนีจนรอดมาได้ เขาเดินมาเรื่อยๆจนมาเจอหลวงพ่อที่ร้องโวยวายนั่นก็เป็นเพราะว่าหลวงพ่อทำผ้าที่ต้องเอาไปขายตกน้ำหมดเลย พระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็สงสารแล้วมาช่วยเก็บผ้าให้หลวงพ่อ หลวงพ่อก็เลยอยากจะตอบแทนอะไรให้เขาบ้างพระเอกก็เลยบอกว่าเขาแค่ต้องการแค่ที่พักคืนนี้เท่านั้น หลวงพ่อก็ยินดีให้เขาไปพักที่คอนแวนต์ในคืนนั้นพระเอกก็ได้สารภาพบาปให้หลวงพ่อฟังว่าเขาเป็นชู้กับเมียเจ้านาย พระเอกก็บอกต่อว่าถ้าเขาไปเดินอยู่ตามท้องถนนเขาต้องโดนจับตัวไปแน่ๆ หลวงพ่อก็บอกว่าก่อนอื่นให้พระเอกไปสวดมนต์เพื่อสำนึกต่อบาปของเขา ส่วนเรื่องโดนคนตามล่าและต้องการที่อาศัยนั้นหลวงพ่อก็พอจะมีทางออกให้ เช้าวันต่อมาหลวงพ่อเลยพาพระเอกไปหาแม่ชีแล้วบอกว่าพระเอกจะมาทำงานแทนคนงานเก่าที่ลาออกไป พระเอกเป็นใบ้หูหนวกซึ่งนั่นจะทำให้พวกซิสเตอร์ไม่มาหาเรื่องเขา ซึ่งพระเอกก็ค่อนข้างงงแต่เขาก็เอออตามหลวงพ่อไปก่อนตัดภาพกลับมาที่ซิสเตอร์ ในตอนที่นันด้ากำลังก่อกวนนางเอกอยู่นั้นพระเอกก็เดินมาทำงานแถวนั้นพอดี ทำให้พวกเธอหันมาสนใจเขาแล้วสงสัยว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร พระเอกที่เห็นพวกเธอเขาก็หันมายิ้มทักทายให้ นันด้าก็เลยเข้าไปหาเรื่องเหมือนที่ทำกับคนงานคนก่อนหน้านี้เธอเอาขวานมาขู่หาว่าพระเอกเป็นผู้บุกรุก พระเอกก็เลยพยายามสื่อสารผ่านทางภาษามือเพราะเขาต้องทำเหมือนว่าพูดไม่ได้ แต่นันด้าก็พยายามจะให้เขาพูดซะให้ได้ เสียงดังโวยวายจนแม่ชีต้องมาห้ามและอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ซิสเตอร์ทั้งสามเข้าใจ แต่ถึงอย่างนั้นนันด้าก็ยังคงก่อกวนพระเอกด้วยการตะโกนใส่หูเขา แล้วนางเอกก็ได้มาหาพระเอกเพื่อที่จะให้เขาซ่อมที่ถักผ้าให้แล้วเธอก็บ่นให้เขาฟังว่า ตัวเธอนั้นไม่อยากจะเป็นซิสเตอร์อีกต่อไปแล้วตอนนี้ไม่ใช่ชีวิตที่เธอต้องการแถมเธอยังต้องมาติดอยู่กับพวกบ้าบ้านี่อีก แล้วนางเอกก็ร้องไห้ออกมาพระเอกก็ถึงกับงงที่ซิสเตอร์แต่ละคนแปลกเหลือเกิน หลังนางเอกนั้นออกมา นันด้าและจีเนพวกเธอก็มาแอบดูเธอแล้วสงสัยว่านางเอกเข้าไปทำอะไร ในตอนดึกที่ห้องของนันด้ามีผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งยืนเรียกเธอที่นอกหน้าต่างแล้วนันด้าก็ไปหานางเอกที่ห้องพร้อมกับไวน์ที่เธอขโมยหลวงพ่อมา นางเอกให้นันด้าเข้าไปในห้องผู้หญิงลึกลับคนนั้นก็ขอตามเข้าไปด้วยซึ่งนันด้าบอกว่าคนนั้นคือเพื่อนของเธอเอง พวกเธอนั่งดื่มไวน์กันสนุกสนานจนจีเนต้องมาเคาะห้องเพื่อให้เงียบเสียงหน่อยนันด้าก็เลยลากเธอเข้าไปในห้องด้วยคน จีเนถามหญิงลึกลับว่าเป็นใครระมาจากไหนทุกๆคนก็เบื่อที่จีเนเอาแต่ถามไปเรื่อยพวกเธอก็เลยเอาไวน์ให้ดื่มนะครับ หญิงลึกลับเล่าให้ทุกคนฟังว่าการร่วมรักกับผู้ชายนั้นคือสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงมีความสุขที่สุด แล้วแถมยังบอกอีกว่ามีน้ำยาชนิดหนึ่งถ้าใช้แล้วผู้ชายจะหลงเสน่ห์หลังจากนั้นนางเอกก็เมาสลบไปส่วนนันด้ากับจีเนผีผลักร่วมรักกันเองเฉยเลย เช้าวันต่อมาขณะที่พระเอกทำงานอยู่นางเอกก็เดินมาหาและนำผ้าเช็ดหน้ามาให้พร้อมกับซับเหงื่อให้พระเอกด้วย แล้วนางเอกก็บอกว่าเธอร้อนพร้อมกับถอดที่คลุมหัวออกพวกเขาจ้องตากันสักพักแล้วนางเอกก็เข้าไปจูบพระเอกแล้วพวกเขาจะร่วมรักกันตรงนั้นเลยแต่เมื่อระฆังดังพระเอกเอาตัวออกห่างทันทีเพราะกลัวว่าจะมีใครมาเห็นเข้านางเอกก็ขอโทษแล้วเดินออกไปอย่างมีความสุขส่วนส่วนด้านจีเนกับนันด้ามานั่งซักผ้าด้วยกันจีเนก็พยายามจะชวนคุยแล้วพูดถึงเรื่องเมื่อคืนกันแต่นันด้าก็ไม่อยากจะคุยด้วยแล้วก็บอกว่าเธอจะไปทำงานที่อื่นต่อพร้อมกับเดินหนีไป แต่ความจริงแล้วนันด้ามาทำยาเสน่ห์กับเพื่อนเธอใช้มันหยดใส่ที่ตาแล้วก็กรีดเลือดของตัวเองมาทำให้แก้มของเธอแดงซึ่งจีเนได้แอบดูแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดนันด้าและเพื่อนเดินเข้ามาหาพระเอกแล้วก็เอามีดขู่ให้พระเอกมีอะไรกับพวกเธอและบังคับให้มองตานันด้าเพื่อให้ยาเสน่ห์ออกฤทธิ์ด้านพระเอกก็พยายามขัดขืนแต่เมื่อเขาโดนยั่วหนักมากขึ้นเขาก็เริ่มมีอารมณ์แล้วก็เริ่มชอบพวกเขาเริ่มได้แป๊บเดียวนันด้ากับเพื่อนก็หยุดแล้วก็เดินจากไป ทิ้งให้พระเอกงงเมื่อนันด้าและเพื่อนเดินออกมาจีเนก็มาดักรอแล้วถามว่าพวกเธอเข้าไปทำอะไรกันในนั้นซึ่งเพื่อนเขาไม่ตอบแล้วก็เดินหนีไป จีเนก็เลยถามนันด้าว่าเธอรู้สึกอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนบ้างไหมนันด้าก็บอกว่าเธอไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น และบอกให้ลืมมันไปซะจีเนก็กลับมานอนแค้นกับสิ่งที่นันด้าได้ทำกับเธอในตอนดึกหลวงพ่อก็ได้มาถามพระเอกว่าอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างโดนพวกซิสเตอร์หาเรื่องหรือทำร้ายหรือเปล่าพระเอกก็รีบปฏิเสธและเขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่มีความสุขมากพวกซิสเตอร์ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และยิ้มแบบมีความสุขที่สุดในชีวิตในวันต่อมาพระสังฆราชก็ได้มาเยี่ยมและตรวจดูความเรียบร้อยที่คอนแวนต์ทางด้านพระเอกแอบปีนเข้ามาหานางเอกถึงในห้องแล้วก็เขาก็จะร่วมรักกันทันทีแต่แล้วจู่ๆก็มีแม่ชีเดินผ่านพวกเขาไปนั่งถักผ้า เมื่อพระเอกเห็นดังนั้นเขาก็ตกใจพร้อมกับส่งเสียงออกมานางเอกก็งงเลยกับแม่ชีที่มานั่งทำงานแถมพระเอกก็พูดได้อีกนางเอกบอกให้พระเอกไปแอบใต้เตียงแล้วเธอก็ไปนั่งกับแม่ชีพระสังฆราชได้เข้ามาทักทายนางเอกพอดีแต่ก็ไม่มีใครจับพวกเขาได้เมื่อทางสะดวกแล้วพระเอกก็ปีนออกนอกหน้าต่างไป จีเนได้เอาเรื่องไม่ดีต่างๆของนันด้ามาฟ้องแม่ชีแต่แม่ชีก็ไม่ได้สนใจอะไรนะเมื่อไม่มีใครสนใจเธอจีเนก็เลยต้องล้มเลิกการแก้แค้นไป แล้วเธอก็มาเห็นพระเอกนอนหลับอยู่เธอก็อยากจะลองกับผู้ชายสักครั้งหนึ่งเธอก็เลยทำยาเสน่ห์แล้วเอาเลือดมาทำให้แก้มแดงแบบที่เห็นนันด้าทำทางด้านนางเอกก็ได้มาหาพระเอกและถามว่าทำไมเขาถึงพูดได้ตอนแรกพระเอกก็ยังจะตีเนียนนะว่าเขาพูดไม่ได้แต่เมื่อนางเอกจะเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคน เขาก็เลยต้องยอมพูดแต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรมากจีเนก็มาหาเขาทำให้นางเอกต้องไปหาที่แอบก่อนพระเอกก็แกล้งทำเป็นหลับเพื่อให้กีจีเนรีบกลับไป แต่จีเนมาแล้วก็เข้าไปจะจูบพระเอกทันที แต่เธอก็ได้รู้ตัวว่าเธอชอบผู้หญิงแต่ทันใดนั้นเองจีเนก็ได้ยินเสียงคนมา เธอก็เลยวิ่งไปแอบที่เดียวกันกับนางเอกเลย ทั้งคู่นั่งงงกันเองแต่นางเอกอ้างว่าเธอมาหาฟาง คนที่โผล่มาหาพระเอกอีกคนก็คือนันด้าเธอเอามีดมาขู่พระเอกแล้วพาตัวเขาไปกับเธอ นางเอกกับจีเนแอบตามไปจนมาเจอว่านันด้าได้จับพระเอกมาทำพิธีกรรมบางอย่างโดยมีผู้หญิงเปลือยกายอยู่รอบๆกองไฟ นางเอกก็เลยนึกออกทันทีว่านี่คือพิธีกรรมของแม่มดจีเนกับวิ่งเข้าไปทำพิธีกับพวกนั้นด้วย ในขณะที่นันด้ากับเพื่อนกำลังจะฆ่าพระเอก พระเอกก็ได้พูดเพื่อร้องขอชีวิตพวกนั้นก็แปลกใจแต่ก็ยังจะฆ่าแต่จีเนนั้นร้องโวยวายและสร้างความวุ่นวายให้กับพิธีกรรม ที่แม้แต่พวกแม่มดยังกลัวจนทำให้นางเอกเข้ามาห้ามนันด้าและช่วยพระเอกไว้ได้ จีเนกลับมาที่คอนแวนต์ตะโกนปลุกทุกๆคนให้มาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไปเล่าให้ทุกคนฟังเรื่องนันด้าเป็นแม่มดและเรื่องที่นางเอกมีสัมพันธ์กับพระเอกซึ่งพระเอกและนันด้าก็แก้ตัวและแฉจีเนกลับทำให้พระสังฆราชรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นพระสังฆราชไปปลุกแม่ชีและให้เธอมาสสางเรื่องทั้งหมดแต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะคนที่ออกมาจากห้องแม่ชีอีกคนดันเป็นหลวงพ่อที่เข้าไปร่วมรักกับแม่ชีมา เช้าวันต่อมานักบวชทุกคนก็เข้าไปรับฟังความผิดและบทลงโทษจากพระสังฆราช ซึ่งซิสเตอร์ทุกคนถูกลงโทษโดยการให้อดอาหารเป็นเวลาหนึ่งปีแต่เมื่อมนุษย์ขาดอาหารไม่ได้พวกเธอก็เลยได้งดแค่มื้ออาหารกลางวันเท่านั้น ตัวหลวงพ่อก็จะถูกย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วลดตำแหน่งไปเป็นพระธรรมดาส่วนพระเอกก็ถูกส่งตัวกลับไปรับโทษกับขุนนางที่เขาหนีมา หลังจากนั้นพวกซิสเตอร์ก็เลยมานั่งคุยกันจีเนและนันด้าต่างขอโทษกันถึงเรื่องเมื่อคืนส่วนนางเอกก็เอาแต่นั่งคิดถึงพระเอกจีเนก็เลยถามขึ้นมาว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพระเอก ตัดมาทางด้านพระเอกที่ถูกขังอยู่ในคุกขุนนางก็มาบอกว่าเขาจับเมียไปขังและทำการลงโทษเรียบร้อยแล้ว และเขาจะลงโทษพระเอกแล้วจะไม่ปล่อยให้ตายง่ายๆ ในขณะนั้นพวกทหารที่เฝ้าเขาอยู่ก็เห็นเต่าที่มีเทียนปักอยู่ข้างบนหลัง พวกเขาก็เลยเดินตามไปดูแล้วพวกซิสเตอร์ก็มาช่วยพาตัวพระเอกออกมาจากคุกพร้อมกับเตรียมชุดสำหรับการหลบหนีมาให้ ส่วนอีกด้านหนึ่งแม่ชีก็แอบออกมาหาหลวงพ่อแล้วจะหนีไปอยู่ด้วยกันพวกซิสเตอร์และพระเอกก็ได้วิ่งหนีออกมาจากวังอย่างมีความสุข แล้วหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ